มาลุ้นกันครับผม โอ้ย นี่ครับผมเป้าขาวแม่นแม่นมดครับผมนี่ โอ้โห พี่น้องโอ้เป็นถ้วยเลยครับผม ก็กราบสวัสดีครับผม มื่อนี้ก็ ออกมาหา ยกยอสะดุ้งนะครับผม นี่ครับผมมื่อนี้ก็มายกกลางคืนนะครับผมเพื่อ มายก เบิ่งกุ้งครับผม เดี๋ยวทามาลุ้นกันนะครับว่าสิได้อยู่บ่นะครับผม ยกแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ บาทแรกครับผมนี่ โอ้ปลาขาววะ โอ้ปลาซิวกับตัวใหญ่อยู่ครับผม ต้องปิดไฟนะครับผมเพราะว่าให้ปลามันแล่นก่อนนะครับ มาลุ้นกันนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ มันๆครับผม มาครับผมโอ้ย ปอดพี่น้อง โอ้คักๆเลยครับผม โอ้ อือหือ โอ้ครับผมโอ้ย แซวสะเลยครับผม ขาวๆนะแม่นเมดนะครับผม มันติด ด่างนะครับ ถือว่าไส้ใหญ่อยู่ครับผมปลาซิว ห้องห้วยนี่ มายกยอนำกันนะครับผมไปว่างค่ะ นี่นะครับหาอยู่หากิน บ่อึดครับผม มาครับผม นี่ หมานอยู่ครับผม ติดคู่บาทนะครับผมแต่ก็ บาทหน่อยบาทหลายครับผมแล้วแต่รอบ ปลามันแล่นมาหานะครับ อันนี้ก็ บ่มีหยัง ล่อนะครับผมเหยื่อคือมายกอย่างเดียวครับผม
เปิดไฟโตเนาะบ่ต้องคิด
มาครับผม นี่ครับผม โอ้ นี่นะครับ ติดคูบาทครับผม ถ้ามีอันล้อ มีอันออยนี่เบิ่งเอาครับผม บาทละถ้วยพู้นแหละ
ลองดู
มาลุ้นกันครับผม โอ้ยนี่ครับผม นี่นะครับ
กุ้งก็มี
กุ้งกับตัวใหญ่อยู่นะครับผม มาครับผม โอ้ เกาะซ้ำครับผม โอ้ โอ้ย <laughs> ยับไป มันเป็นสลามเนาะ ง่ายก่อนครับผม พอดี มันเกาะสลามนะครับผม นี่ครับผม ต้นข้าวบรรยากาศยามค่ำคืนครับผม นะเดี๋ยวทามาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันครับผม ปาดผูโอ้ยพี่น้อง โอ้บอกได้คำเดียวว่าคักคักครับผมบาทนี้ นี่ครับผม โอ้ย
ดีบ่ได้
นี่นะไปยืนมาห้องนะ มันวางได้ที่ เปลี่ยนมาอีกแล้วครับผม อุตส่าห์ถือเมื่อกี้นี่ มันยืนยากนะครับผม พังห้วยมันสั้นนะครับ ถ้าลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผม มาลุ้นกันครับผมมาลุย นี่ครับผม แมงไม้ เฮ้ย นี่ครับผมมาลุ้นกันครับโอ้โดดแล้วครับผม โอ้ยนี่ ถือคูบาทนะครับผม มาลุ้นกันครับผม นี่โอ้ นี่ครับผม แซวสะเลยครับผม ถืออยู่ครับผม 2-3 ตัวนะครับ ไป มาลุ้นกันครับผม เกาะแล้วครับผม ขนาดเกาะปลากันยังถืออยู่ครับผม มาลุ้นกันครับผมโอ้โดดออกแล้ว นี่ครับผมขาวๆนี่แม่นมัดครับผม เสียดายพื้นที่แคบๆเพราะว่า นี่แต่ปลาซิวครับผมมันหักติด มาลุ้นกันครับผม โอ้ย นี่ครับผมเป้าขาวแม่นแม่นมัดครับผมนี่ โอ้โห พี่น้องโอ้เป็นถ้วยเลยครับผม นี่ครับ 4-5 กรัมยังบ่เบิดอยู่ครับผมตัวติดอยู่ก็มีครับผม นะลุ้นอีกจักบาท2 บาทก็สิได้พากันกลับแล้วครับผมเพราะว่า นี่ก็ได้10 กว่านาทีแล้วครับผม ที่มาก็ถือว่าได้หลายแล้วครับ มาหาพอกินครับผม มือใหม่ค่อยมาหาตึกใหม่นะครับ มาลุ้นอีกครับผม ครับผม โอ้ขาวๆนี่แม่นหมดครับผม เริ่มติดใจบ่อยากเมื่อแล้วครับผมนี่ คำบที่ว่าหิวข้าวนี่ ยอต่อแล้วครับเนี่ย กำลังถือดีนะครับผม อีกจากบาท2 บาทครับผม มาลุ้นกันครับผม อุ้ยนี่ครับผม โอ้ได้การครับผมนี่ มาลุ้นกันครับผม อุ้ยนี่ครับผม ขาวๆนี่แม่นหมดครับผมในสะดุ้งเนี่ย
บาทสองกำสองกำเนาะ
บาทละกำสองกำแล้วครับผม ถือมันมาช่วงเป็นหมู่ก็โอ้ได้การครับผมบาทละถ้วย มาลุ้นกันบาทสุดท้ายครับผม นี่ป๊าด ดูครับผม
บาทใดกระถือ
บาทใดกระถือโอ้เป็นตาบ่อยากเมื่อแท้ครับผมนี่ คำบติว่าหิวข้าวนี่ ย่อต่อแล้วครับนี่ มาบ่พอฮอต อันประมาณ30 นาทีครับผม
ฮอดบ่
ประมาณเพื่อกลางเพื่อหยังนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้ก็ ที่ปาน กำลังเก็บปลาที่มันติด อยู่ในอันสะดุ้งนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะได้พากันเมื่อแล้วครับผม นี่ครับผลงาน มายกบ่พอฮอด15 นาทีครับผม ได้ถ้วยใหญ่ๆเลยครับผมนี่ มีแต่ปลาซิวกับกุ้งปลาขาวครับผมปลาขับของ